ประมาณนั้นกุ้งแก้วเหรอกุ้งไม่ใช่กุ้งฝอยเนาะไม่ใช่กุ้งเต้นเพราะว่ามันมันมันตัวใหญ่กว่า
อืม จ้ะ
ก็คือวันนั้น วันคืนวันที่ยี่สิบสามนะ
อืม
ก็จะฝันฝันว่า ตั้งเห็นคุณหมอ เป็นหมอศัลยกรรม อ่า คุณหมอศัลยกรรมนั่งนั่งอยู่เหมือนเป็นเป็นคลินิกเป็นอะไรนะแล้วก็คน หญิงสาวก็เข้ามาบอกว่าขอยกเลิกคุณหมอนะคะที่ที่นัดไว้อ่ะ อ่าออกพรรษาถึงจะมาปรึกษาหมอใหม่
อ๋อออกพรรษา
เออ ออกพรรษาถึงจะมาปรึกษาคุณหมอใหม่คุณหมอบอกไม่เป็นไร อ่า ทีนี้พอพอเดินมาสักพักก็จะเห็นแบบ อ่า เป็นเด็ก ผู้หญิงประมาณ สองสามขวบเนี่ยค่ะวิ่งไปผ่านไปวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปจุดนั้นก็วิ่งไปจุดนี้หลายหลายรอบเนาะ แต่ก็ก็ ก็ไม่ได้เป็นอะไรก็เดินมาเรื่อยๆก็เดินมาเรื่อยก็จะเป็น อ่ามี มีคนบอกว่านี่ไง ว่า ไอ้ตรงเนี้ย เขาจะทำเป็น ตลาด ก็จะก็จะกำลังสร้างตลาดใหม่นะเป็นของหมอเส็งไว้ บอกก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วเห็นเป็น เป็นรูปหมอเส็งอ่ะเป็นหมอเส็งเป็นระดับเป็นแบบครึ่งตัวนะคะหมอเส็งที่เป็นหมอขายยา
จ้ะ
อ่ะ <laughs> แล้วก็ เขาบอกว่าเป็นของหมอเส็งแต่ยังไม่เสร็จนะแต่มีคนบอกว่าถ้าสร้างเสร็จนะเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาใช้บริการเพราะว่าถ้าขายของหรืออะไรเนี่ย ราคาที่เขาเก็บเช่าก็ไม่แพงว่าอย่างนี้ <laughs> ค่ะแล้วก็ เพราะว่าตรงนี้มัน เอ่อคนละเจ้ากันนะระหว่างสองข้างทางเนี่ยฝั่งนี้เป็นของหมอเสงอีกฝั่งเนี่ย มันเป็นของอีกเจ้าหนึ่งแต่เขาจะรวมหุ้นกัน
อืม
อย่างนี้ค่ะพี่ตุ๊กเกอร์
จะรวมหุ้น
ค่ะอีกสักพักนะ อ่าเป็นเป็นรถกระบะสีแดงที่เป็นเก่าแล้วแบบมีคอกอ่ะ ขี่ผ่านไปแบบจะไปตรงที่ว่าเขากำลังสร้างตึก ไปเฉียดขาผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็เขาก็แบบด่าตามหลังไม่รู้ด่ายังไงคือเราลักษณะอาการโกรธนะก็ด่าเนาะ
อืม
อ่าแล้วก็พอไปมองสักพักก็เห็นเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ถือสวิงมาเป็นแบบสวิงแบบ อ่าเป็นสามเหลี่ยมอะค่ะแล้วก็มีกุ้งอยู่ในสวิงอะเต็มเลย
อืม
อืม มีกุ้งอยู่ในนั้นเต็มเลยโอ้ ได้กุ้งมาเยอะมากเลยก็คือไป บ้านบ้านเขาเรียกว่าไปซ่อนนะซ่อนกุ้งนะ
ช้อนกุ้งอืม
แต่ อ่าแต่ถ้าภาษากลางก็คือช้อนกุ้ง
จ้ะ
ค่ะ คือไปช้อนกุ้งนั้นมันได้ได้เยอะค่ะแล้วก็ ไปอีกสักพัก <laughs> มันจะเดินไปถึงมุมนึง มันมีศาลา มันมีศาลาเสร็จแล้ว เขา ดูแล้วก็หนึ่งขับมาจอดมันเป็นทางโค้งแหละตรงนั้นมันเป็น อ่าตรงตรงตรงข้ามกัน เราก็เห็นว่าคนนั่งอยู่มุมฝั่งนี้เป็นศาลาแล้วก็ตรงอีกอีกฝั่งถนนด้านหนึ่งอ่ะเป็นเป็นมุมโค้งอ่ะเหมือน เหมือนโค้งเลยนะคะที่ลูกแจ๋ว
อืม
แล้วก็มีมี มีสองผู้หญิงผู้ชายขับรถมาจอด แล้วก็บอกว่าเป็นจุดชมวิวของคู่รัก
เป็นจุดชมวิวของคู่รัก
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะนั่นแหละ มันก็เขาก็มายืนไม่เห็นเขาถ่ายรูปอะไรนะ ไม่มายืนเปิดประตูลงมาแล้วก็มายืนคู่กันแล้วก็ขึ้นรถไป ค่ะแล้วก็ฝันแค่นี้
อืมอันนี้คือฝันยี่สิบสาม
อ่าฝันที่สามแต่เมื่อคืนนี้ฝันแบบ
เมื่อคืนก็ฝันยี่สิบสี่ก็คือวันเสาร์อ่ะ
วัน วันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยเป็นวันออกพรรษานะคะเขาบอกว่าออกพรรษาออกพรรษาแล้วจึงจะมาหาหมออ่าเขาอันนี้คือคำว่าออกพรรษาเนี่ยหวยจะออกตรงนี้นะหวยจะออกพรรษาแล้วพรรษาก็จะหมายถึงพรรษาของใครล่ะวันที่สิบตุลาน่ะพรรษาของใครล่ะพรรษาก็คือจะหมายถึงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าในตรงเนี้ยในแถวเนี้ย ในมันจะออกตรงนี้แหละอ่าเพราะว่าเขาบอกว่าออกพรรษาแล้วจึงจะมาหาหมอง่ายเอาจึงจะมาหาหมอนะแล้วก็ หมอหมอคนนั้นก็คือหมอเส็งอ่า หมอคนนั้นก็คือหมอเส็งนะหมอเส็งอ่าหมอเส็งก็คือยี่สิบเอ็ดตุลานะ แล้วคุณคุณหมอคุณหมอเส็งเนี่ยก็มีโรงงานอยู่ที่อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีอ่าก่อสร้างนะกันเจ็ดกันยาสองพันห้าร้อยสี่สิบหก อ่ะ และนะอ่ะคุณหมอคุณหมอก็ เป็นหมอสมัยโบราณนะคะก็คือหลังจากที่ ในในช่วงเนี้ยแต่ละคนก็จะฝันนะเกี่ยวกับเรื่องของการท้องอ่าท้องนะแล้วก็คลอดคลอดลูกออกมา สมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มีไฟฟ้าใช้ไงการท้องการคลอดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่น่ากลัวน่ากลัวมากเพราะว่าการแพทย์แผนโบราณเนี่ยมันไม่ทันสมัยแต่ละคนก็จะต้องคลอดกันในบ้านในบ้านเนาะแล้วก็มีหมอมีหมอตำแยอ่า <laughs> มีหมอตำแยนะอ่ามีหมอตำแยก็ช่วยทำคลอดในบ้านหมอหมอตำแยช่วยทำคลอดในบ้านเขาก็เรียกว่าผดุงครรภ์อ่าที่เราจะต้องฝันว่าเราท้องอ่ะท้องก็คือตั้งครรภ์ไงเพื่อจะแปลความว่าผดุงครรภ์อ่าผดุงครรภ์ก็คือเกี่ยวกับพยาบาลแล้ววันพยาบาลก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมยี่สิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยก็เป็นวันประสูติของสมเด็จย่าอ่ะแบบนี้ไงแล้ว เอ่อพอพอเป็นสมเด็จย่าปุ๊บก็จะต้อง ก็จะมีเรื่องของความฝันที่บอกว่า แม่ย่านางก็คือรถทุกคันก็จะมีแม่ย่านางเนาะรถทุกคันนะแล้วเรือด้วยนะเรือเนี่ยก็จะมีแม่ย่านางแล้วจังหวัดสระบุรีเนี่ยเขาก็จะมีคำขวัญที่เกี่ยวกับเรื่องของการ อ่าแข่งเรือ นี่เลยนะคำขวัญของ อ่าจังหวัด สระบุรีเนาะเขาก็บอกว่าพระพุทธบาทสูงค่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฐานผลิตอุตสาหกรรมเกษตรนำล้ำแหล่งจะแหล่งเที่ยว หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บ กะหรี่ปั๊บนมดี ประเพณีตักบาตรดอกไม้งามอ่าประเพณีตักบาตรดอกไม้งามเหลืองอร่ามทุ่งทานตะวันลือลั่นเมืองชุมทางเอาโหเนี่ยนะอันเนี้ยเนี่ยเมื่อกี้ที่ดร.แต๋ว ส่งภาพไปในเพจโชคดีมีนัดกับดร.แต๋วเนาะอาจารย์นิวตันเขาก็ฝันไม่ใช่ฝัน อาจารย์นิวตันเขาถ่ายรูปอ่า ใบหน้าเป็นผู้หญิงแล้วก็มีทัดดอกไม้นะคะทัดดอกไม้ซ้ายมืออ้าวอันนั้นแหละพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะเพราะว่า แม่พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยเป็นราชินีลูกทุ่งนะคะร้องเพลงดอกไม้ของฉันอย่างเพราะเพราะเลยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็น เมฆนะคะเมฆที่เป็นทัดดอกไม้นะคะแล้วก็เป็นรูปหน้าตาผู้หญิงนะคะดูที่เพจโชคดีมีนัดกับดร.แต๋วได้นะคะแล้วเมื่อไหร่ที่ เมื่อไหร่ที่เราจะเห็นเมฆแบบนั้นนะคะอันนั้นแหละหวยออกแน่นอนเลยค่ะหวยออกแน่นอนหาเลขให้เจอเหอะว่าจะเป็นเลขอะไรนะอ่าแล้วทีนี้พอที่เคยเล่าค้างไว้อยู่ก็คือแต่ละคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ไง ตั้งครรภ์เพื่อเพื่อว่าจะแปลคำว่าผดุงครรภ์เพื่อจะแปลคำว่าพยาบาลอ่าวันพยาบาลนะแล้วก็เพื่อจะแปลคำว่าอสมต่างๆนะเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนเนาะทั้งกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวง สาธารณสุขอาจจะต้องอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็พระพุทธศาสนาด้วยนะคะเพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายไง พอเกิดปุ๊บก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายอืมแบบนั้นนะคะจะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะเราเราไปไหนไม่รอดเลยนะคะ อ่า เนี่ยก็คือว่านั่นแหละก็คือว่า <laughs> ทุกทุกฝันนะจะลงมาที่นี่หมดนะก็คือถ้าฝันที่เกี่ยวกับรถยนต์อะไรต่อมีอะไรนะก็จะมีแม่ย่านาง มีแม่ย่านางรถมีแม่ย่านางเรือ แล้วทีนี้ก็จะมีพวก รถก็จะมีลูกหมากไงลูกหมากก็หมายถึงต่อมลูกหมากเนาะต่อมลูกหมากของผู้ชายอ่า เขาเรียกว่านะมันจะมีแบบถ้าผู้หญิงก็จะเป็นแบบแม่ย่านางแต่ถ้าผู้ชายก็จะเป็นต่อมลูกหมากต่อมลูกหมากโต แบบนั้นนะก็คือจะเกี่ยวกับรถน่ะ เกี่ยวกับรถนะเนาะแล้วทีนี้พอต่อมลูกหมากโตมันก็ต้องแบบอืมอายุอายุของคนต้องมากอะเนาะมันก็ต้องแบบนั้นอะเราเลขอะไรแล้วที่จะเป็นเลขมากๆอ่า รู้สึกว่าจะจบแล้วว่านชักมดลูกอ๋อมันยังมีอีก สองสามฝันเนาะที่มีคนฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของการชัก ชักเงินอ่าเขาบอกว่าชักเงินทอน นี่อันนี้จะอ่านไม่ออกนะแต่ดร.แต๋วจดไว้เล็กๆน้อยๆเพราะว่าจะเป็นฝันของ ช่องบุญพารวยเนาะก็มีฝัน ไปถามฝันใครก็ไม่รู้จำไม่ได้เขาก็บอกว่า มีการฝันว่าเหยี่ยวโฉบหากินเนาะแล้วก็โฉบเหยี่ยวเนี่ยขับอ่าโฉบไปแบบบินบินบินสูงขึ้นสูงขึ้นไล่แม่ไก่ลูกอ่อนอ่าไล่แม่ไก่ลูกอ่อนนะไก่ลูกอ่อนเนี่ยแล้วปรากฏว่า ลูกอ่อนไก่ลูกอ่อนนั้นนะกระโดดมา ก็คือแบบเขาบินไปสูงเลยนะเขาก็กระโดดมามาหาคนฝันอ่ามาหาคนฝันก็แปลความแบบว่าเอออาจจะแปลความว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งอาจจะเกี่ยวกับ เจ้าหญิงแห่งแฟชั่นแล้วเขาบอกว่า ไก่มันก็เหมือนกับแม่ลูกไงเนาะแม่ลูกอะที่จะต้องอะไรอะ เมื่อมีมีลูกมี มีท้องแล้วก็มีลูกแล้วก็มีลูกแล้วก็มีคลอดอะไรประมาณนั้นนะเออแบบนั้นนะ แล้วก็อีกฝันหนึ่งเนาะที่เขาฝัน เขาบอกว่าเหมือนกับว่าลืมเงินทอนอาจจะเกี่ยวกับอ๋อเขาชื่อยายหลอดยายหลอดบอกว่าแบบเหมือนลืมเงินทอนไว้ในรถอะสี่สิบบาทอ่า แบบนั้นอะจำไม่ได้ก็คือเหมือนกับว่าเกี่ยวกับเงินทอนไอ้ตรงเงินทอนนั้นอะก็หมายถึงเรื่องของ ว่านชักมดลูกเพราะว่าเออลืมไงลืมชักไว้แบบนั้นนะ อ่าลืมเงินทอนเนี่ยลืมเงินทอนแล้วไว้ในรถแบบนั้นนะเขาเรียกว่าลืมชักไว้ลืมชักเพื่อจะบอกว่าว่านชักมดลูกไงเพราะว่าอ่าเขาบอกว่าในสมุดธนาคารเนี่ยสี่สิบบาทแต่ทำไมไปอยู่ในรถของเธออย่างแบบนั้นนะอ่าเงินเดี๋ยวแป๊บนึง เขาพูดแบบนี้ ฉันลืมฉันลืมเงินทอนไว้ในรถสี่สิบบาทเด้อ เห็นฉันเห็นฉัน เอ่อ รถเจ้าในสมุดธนาคารทำไมไปอยู่ในรถของเจ้าอ๋อคงจะคงจะเป็นแบบนี้ก็คือว่าทำไมไอ้เงินสี่ มันเป็นของฉันนะมันเป็นของฉันแต่ทำไมมันไปอยู่ในรถของเธอล่ะสี่สิบบาทเขาหมายความว่าไอ้สี่สิบบาทเนี่ยก็คือชักมดลูกไงคนที่อายุสี่สิบเนาะคน คนที่อายุสี่สิบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจะต้องกินว่านชักมดลูกกันแหละอ่าแบบนั้นนะคะเพื่อฤดูปกติอืมประมาณนั้นนะอืม แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของฝันของน้องจอยหรืออะไรสักอย่างน่ะที่ฝันเห็นคุณแม่เขาให้ ปลั๊กไฟมาสองอันแล้วก็บอกว่าให้ไปดูถ่านด้วยนะถ่านด้วยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไอ้ฝันเนี่ยเกี่ยวกับปลั๊กไฟไฟฟ้าอ่าไฟฟ้าก็คือรัชกาลที่ห้าเนาะแล้วเขาบอกว่าให้ไปดูก้อนถ่านด้วยถ่านที่แบบเผาดำๆอ่ะไอ้ถ่านอันนั้นก็เหมือนกับว่าสื่อถึงเรื่องของสมัยที่สมัยแรกๆอ่ะเราก็ต้องแบบ การหุงต้มก็จะต้องใช้ถ่านใช้ถ่านไฟธรรมดาที่เผาจากต้นไม้แต่ พอมีปลั๊กไฟมีไฟฟ้าใช้เนี่ยรัชกาลที่ห้านำความเจริญรุ่งเรืองจากตะวันตกมาให้พวกเราในตะวันออกเนี่ย เขาสื่อถึงแบบนั้นนะคะก็คือสรุปแล้วฝันของงวดเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของตะวันตกกับตะวันออกเรื่องของโบราณกับเรื่องของทันสมัยเพราะว่า ตั้งแต่หนวดอ่ะหนวดกุ้ง เนี่ยไอ้ตรงหนวดกุ้งอันเนี้ยเนาะหนวดกุ้งเนี่ยนอกจากจะเป็นของโทรทัศน์แล้วนะหนวดกุ้งอันเนี้ยนอกจากจะเป็นในหลวงรัชกาลที่ห้าแล้วนะหนวดกุ้งก็ยังเป็นเรื่องของสายสัญญาณโทรศัพท์สายสัญญาณโทรศัพท์อะเนาะที่จะต้องเป็น ห้าจี อ่าสมัยนี้ต้องเป็น ห้าจี แล้วนะ ห้าจี ก็คือรัชกาลที่ห้านั่นแหละอ่า ห้าจี A B C D E F G G ก็ตกที่เลขเจ็ดก็รวมเป็นห้าเจ็ดเจ็ดห้าซึ่งก็คือพระชนมายุของในหลวงรัชกาลที่ห้านั่นเองนะอ่ะจบแล้ว จบแล้วเลขเดิมเลขเดิม สามห้าเก้า เก้าห้าสาม สองหนึ่งหนึ่งสอง นิดนึงนะอันนี้อันนี้ที่เขาบอกว่าที่มีผีกระสือเนาะสมัยก่อนก็เปรียบเปรียบได้แบบนี้ก็คือความยังไม่ทันสมัยเนี่ยสมัยโบราณที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้พวกเราก็จะต้องอยู่ในมืดๆใช้ตะเกียงอย่างนี้นะใช้ตะเกียงเป็นแสงสว่างใช้ตะเกียงใช้เทียนใช้สมัยก่อนอาจจะยังไม่ค่อยมีเทียนหรอกเนาะก็ทำกันเองอะเทียนก็คือเอาเชือกเอาอะไรเงี้ยไป ฝนไปนั่นกับขี้ผึ้งกันเนาะอ่าแล้วมีผีกระสือเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยยังเป็นความเชื่อว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่คนคลอดลูกอะเนาะเขาผีกระสือก็จะมากินรกเด็กไงก็จะมาฆ่าเด็กจะมากินรกเด็กอ่าอันนั้นเป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณนะคะโบราณโบราณมาตั้งแต่นานนมมาลงมาตืดแบบนั้นนะ แล้วและจริงๆอะผีกระสือเนี่ยในสมัยถัดมาเนี่ยก็หมายถึงสื่อถึงเรื่องของหนังสือหน้าเหลืองไงหนังสือหน้าเหลือง Yellow Pages ของ อ่านายกปูกับนายกทักษิณนะคะที่ท่านทำหนังสือสมุดหน้าเหลืองเพื่ออ่าเป็นเบอร์โทรศัพท์เนาะสมัยก่อนใคร ใครทันหรือไม่ทันก็ไม่ทราบนะก็คือพอดร.แต๋วไปเข้ารับราชการเนาะปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะก็จะเปิดสมุดหน้าเหลืองสมุดหน้าเหลืองเนี่ยหนาประมาณสัก สิบเซนได้เดี๋ยวสิบเซนยี่สิบเซนเลยนะเพราะว่ามันเป็น มันมีความจำเป็นจะต้องใช้อ่าเบอร์โทรศัพท์ร้านค้าเนาะสมัยก่อน เบอร์โทรศัพท์เนี่ยมีความจำเป็นมากในการที่เราจะต้องเปิดหาแล้วมือถือเราก็ยังไม่มีนะเราก็เลยต้องใช้โทรศัพท์ที่แบบราคาแพงๆนะ เราไม่มีปัญญาซื้อหรอกแต่เราต้องไปใช้บริการไงบริการที่เขาเปิดอุ๊ยสมัยก่อนจะต้องไปยืนเข้าแถวเลยนะว่าเออเนี่ยฉันจะโทรหาใครสักคนนะหูยนาทีละต้องสิบห้าบาทนาทีละสิบสองบาทนะเธออือหือแล้วแล้วเป็นข้าราชการเนาะเออเงินเดือนอยู่แค่สองพัน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบนะปีหนึ่งพัน หนึ่งพันอ่าหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแล้วก็ค่าครองชีพสองร้อยบาท ที่บรรจุรับราชการปีสองพันห้าร้อยหกไอ้ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเนาะนั่นแหละนั่นแหละอืม ก็นั่นแหละก็คือผีกระสือ เรื่องของความมืดความกลัวนะอืมแล้วก็เป็นหนังอ่ะถ้าเป็นหนังก็คือสามสิบห้ามมเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบหกอ่ะเนาะสามสิบห้ามมพวกเราก็ไปดูหนังกันนะตอนกลางคืนเนี่ยก็เลยน่ากลัวใช่ไหมล่ะอุ้ยสมัยก่อนมันเราเป็นเด็กด้วยความน่ากลัวก็แบบอือหือมันน่าสะพรึงกลัวจริงๆตอนเด็กอ่ะเพราะว่าเรายังไม่รู้ไงเราก็เลยกลัวไปก่อนนะว่าโอ้ย ไฟฟ้ามันก็ไม่มีไงมันก็ไม่สว่างไงเวลาเราไปไหนเราก็กลัวไงกลัวแบบอะไรมาโดนข้างหลังอะแบบ อะไรมายืนข้างหลังประมาณนั้นเราก็กลัวนะอ่าแล้วหนังผีสมัยโบราณก็น่ากลัวน่ากลัวอือน่ากลัวน่ากลัวเพราะแบบหมาหอนอะไรเงี้ยน่ากลัวน่ากลัวอืมสำหรับคลิปนี้นะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ